ว้าววิดีโอแล้วตอนเนี้ยเป็นวิดีโอแล้วล่ะกกกลลลล้้อออองงมมมมาาาาาตยยนนนนนเเคขไห่

น้ำหมดน้ำหมดนหน้ำหมดน้มดนหมดนหดน้ำหมดน้ดนหน้ำหมนมน้หมด้หน้หด้ม้หด้ห้ำเลน้ำหหัวแตกดหน้มดนมนเลยอ่ะมันไห้งหนน่า โอ้ทำซาตเท่ไปหน่อยเมื่อกี้น้ำก่จะหมุนอะเมาเสาเสาเสาหัวแตกขายได้หมดเลยเมื่อกี้ได้ทุกคนน่ะแต่ไม่รู้จะชัดขนาดไหนหัวแตกมากเกล็ดออกได้แตกบ่อบ่อหัวบ่ออกบ่ออะไรนี่แหละมันจับหลังตรงนี้เหมือนตีลังกาเลยนี่ยยิงออมาถ่ายวิดีโอหน่อยโบจะไปต่อแล้วนะ เนี่ยยืนจับไว้ก็จับตามคนเพราะว่าตอนนี้อยู่โมดวิดีโออยู่แล้วเพราะตอนนี้ถ่ายถ่ายพงให้เพราะพงรอรอบเราเมื่อกี้ไม่ต้องกดละจับยังเดียวอ่ะ ลลลยมันลอยเสียดนต้องลอยมันไล่พขนาดเลไปาปวดหัวมากตอนนี้โอ๊ยไม่ไหวแล้วมือเปี่มือเสียปวีเยอกะอ่ะอ๊เราเราจะล้มแล้วนั่งลงนั่งลงดูดูดูไสไปม่รูปวดาจับจับแต่จะนี่มันถ่ายวิวอยู่หยุดดิโอ้หหุดแล้วนะปวด